สวัสดีจ้า ตั้งกล้องก่อนจ้าพี่น้อง อึบ ตั้งกล้องก่อนนะจ้า เห็นบ่น้อจ้ะ นั่งอยู่หน้าร้านจ้ะ ยำมะม่วง สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่รักสุผู้สุคน วันนี้เรามากินยำมะม่วงจ้า มาเดิกจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่งปิดร้าน อยากกินยำมะม่วงแซ่บๆ ฝนก็ตกจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยเนาะ ฝนก็ตกตั้งแต่ค่ำ เอาขาอันตั้งกล้องตัวนี้มาบ่ค่อยดีปานใด ฝนตกตั้งแต่หัวค่ำยังบ่หยุดเด้อจ้ะเนี่ย ยังปอกแปกปอกแปกอยู่จ้ะเนี่ย ก็เลยอยากกินส้มๆ เปรี้ยวๆ ไปซั่น ก็เลยไปย่างออกไปปากซอยไปซื้อบักม่วงเพิ่นมาเนาะ ไปซื้อมะม่วงมายำ ก็เลยยำมะม่วงแซ่บๆ กินจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง ยำมะม่วงแซ่บๆ เผ็ดๆ เลย นั่งอยู่หน้าร้านเนี่ยจ้ะ ปลากรอบ กรอบคักอีหลี น้ำปลาร้า แซ่บๆเลยจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง วางทับกระดาษทิชชู่ ยำมะม่วงปลากรอบ ฝนตกบ่ทันเซาอยู่จ้ะ ก็อยากกินแบบเผ็ดๆแซ่บๆ จัดบักม่วงเลยสองหน่วย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาทักทายได้นะคะ ปลากรอบแซ่บๆ ฝนตกบ่ทันเซาจ้ะ ย่างตากฝนไปในหัวเปียก อยากกินยำมะม่วง แซ่บๆเลยจ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บมาก บ่ได้ใส่ไมค์เลยจ้ะพี่น้อง แซ่บจริง พี่น้อง มาจ้ะ กินแซ่บๆนำกัน ดึกๆนี่แหละจ้ะ มันยังส่วงเนาะ เป็นบ่ส่วง ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ค่ะ กดติดตาม กดคอมเมนต์ ขอบคุณมากค่ะ มาจ้ะ แซ่บๆ อยากกินก็ต้องไปหากินเนาะ ย่างไปปากซอย รสชาติก็สิออกหวานๆ หวานเค็มนิดหน่อยเนาะ เพราะบักม่วงมันส้ม ม่วงเปรี้ยว ใครยังไม่นอนก็แวะเข้ามาทักทายได้นะคะ สุขสันต์วันหยุดค่ะ แซ่บๆ ปลากรอบมันสิออกหวานๆนะ มากินกับบักม่วงเปรี้ยวๆเข้ากันคัก ฝนตกตั้งแต่ 5 โมงจ้ะ ห้วยขวางเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ 5 โมงฮอดเนี่ย ตอนเนี้ย 4 ทุ่มแล้ว สิ 5 ทุ่มแล้ว ทันได้เซาตกอยู่จ้ะ ตกปอกแปกปอกแปกอยู่นะ กินมะม่วงให้มันสะใจไปเลยเนาะ จักเป็นหยัง มักอยากกินของเปรี้ยวๆ ยามดึกๆ ใส่มือเนาะพี่น้อง มันยังคัก มากินยำมะม่วงแซ่บๆ นำกันเลยจ้า ผู้เขามาเบิ่งทีหลังบ่ฮู้ว่ากินหยังเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่า แซ่บแบบสะใจอ่ะ ปิดร้านแล้วจ้ะ ปิดร้านแล้ว เลยนั่งอยู่โต๊ะหน้าร้านเนี่ยจ้ะ เสียงฝนปอกๆ อยู่ ฝนยังไม่หยุด เผ็ดแซ่บ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องที่เข้ามาทักทายเนาะ เลิกแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันจ้ะ ไผบ่ทันนอนเนาะ แซ่บ ได้ยินเสียงชัดบ่จ้ะ บ่ได้ติดไมค์เด้อจ้ะมื้อนี้ ไมค์ไม่ได้ติด แซ่บมาก อยากกินยามใดก็กินจ้ะพี่น้อง ยำบักม่วงเนี่ย เพิ่นสิมีรถเข็นขายเนาะ ขายผลไม้ ก็ไปซื้อบักม่วงเพิ่นมายำ แถวห้วยขวางนี่ก็มีร้านขายของตลอดจ้ะ เผ็ดแฮง เอาต้นไม้ มุมนี้มุมหน้าร้าน ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย บรรยากาศค่ำคืนกรุงเทพฯ ห้วยขวาง ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊ก มีถั่วลิสง ปลากรอบ สูตรนี้บ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะ ใส่กุ้งแห้ง ดึกแล้วมีผู้ใดน้ำลายแตกนำบ่น้อจ้ะ สาวๆ สายแซ่บนี่สิมักพวกของเปรี้ยวๆ เนาะ ดึกๆ สายแซ่บแซ่บได้ตลอด ขอแต่ว่าอยาก อยากกินยามใดก็กิน ครับ ยำบักม่วงเนี่ย ใครกินบ่หมดนะพี่น้อง มัดใส่ถุงแน่นๆ นะ ใส่ตู้เย็น มื้ออื่นเอามากินนี่ก็ยังแซ่บอยู่เลยจ้ะ เคยเฮ็ดอยู่ มันก็ยังแบบรสชาติมันยังได้อยู่อะเนาะ แช่ตู้เย็นไว้ ใส่มือเลยจ้ะแซ่บคัก กินไปกินมาบ่แม่นสิหมด บักม่วงสองหน่วยจ้ะ แซ่บๆ ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องที่ทำให้น้ำลายไหลตอนดึกเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่ากินบ่เลือกยามเพราะแต่ว่าอยาก สวัสดีค่ะ แซ่บค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แซ่บบ่ครับ คุณคนสวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บมาก เลิกแล้วจ้ะพี่น้อง เลิกครับ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ นี่ก็ทั่วแม่นสิ5 ทุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ยังกินยำบักม่วงเสยอยู่เนาะ กินตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์มจ้ะ คืออยากกินก็กิน ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ยนอนหลับบ่เนาะ คนสวยเวลากินก็ยังสวยเนาะครับ ขอบคุณค่ะ สวยแบบเทาๆพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ 16 ท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ ดึกแล้วก็มีหมู่อยู่จ้ะพี่น้อง ฝนตกมืดมื้อจ้ะ บ่ได้เฮ็ดกับข้าว บัดนี้ดึกมาแล้วคืออยากกินยำมะม่วงเนาะ มันมีเครื่องมีหยังอยู่เนาะ ก็เลยไปซื้อบักม่วงมาสองหน่วยมายำ กินแซ่บๆจ้ะ ดึกแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝันดีทุกคนจ้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ